Just to be with you.
StarBuck Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็มาอยู่กับการรีวิวนะครับอ่าดีไวทั้งหมดในเกมนะครับ ตอนนี้มีดีไวทั้งหมดกี่ตัวนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ตัวนะครับ สิบแปด ตัว หาได้ สิบสาม นะครับ อ่า ตัว special หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ห้านะครับ แต่ยังหาหาอ่า special มี ห้า หาได้แค่ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ นอกนั้นหาไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า ไล่ลำดับตั้งแต่ด่านหนึ่งนะครับเบจิต้านะครับผมเบจิต้านะครับ เลือดอ่าพลังโจมตีสอง สองร้อยนะครับสองร้อยถือว่าน้อยนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวถ้าเราไปทำร่างอวตารถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามี damage นะครับ นี่ตัวนี้สองร้อยอ่าแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นนี่ครับมาดาระนะครับสองร้อยหกสิบอ่าเสร็จแล้วก็มาดาระสองร้อยหกสิบแล้วไปไหนต่อ ไปอ่าบาทหลวง บาทหลวงนะครับ บาทหลวงสามร้อยสี่สิบ บาทหลวงเสร็จแล้วไปมิวทูสี่ร้อยสี่สิบ มิวทูเสร็จแล้วมิวทูเสร็จแล้วอ่าอะไรวะเอเนเวอร์เหรอ ใช่ไหมมิวทูเลดแบ็กมิวทูต้องเลดแบ็กดิเลดแบ็กนี่ครับห้าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบแล้วก็มิวทูนะครับอ่าไอเอเนเวอร์พูดผิดเอเนเวอร์เลดแบ็กนะครับเลดแบ็กนี่คือกิดฟีดนะครับเลดแบ็กคือกิดฟีดนะ จากเรื่องอะไรนะเบอร์เซิร์กปะจำไม่ผิดนะครับอ่าเอเนเวอร์ต่อจากเอเนเวอร์เป็นอ่าเอาต่อจากเอเนเวอร์เป็นอะไรวะไคโดนะครับใช่ปะหกร้อยแปดร้อยยี่สิบใช่เป็นไคโดไคโดเสร็จแล้วก็เกียวเมเก้าร้อยห้าอ่าเก้าร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นน้องเมดพันสามเสร็จแล้วก็จะมาเซตใหม่นะครับ น้องเลนนะครับพันแปดแล้วก็ไอหัวโตนะครับดาโซเนี่ยไดโซเนี่ยครับสองพันสี่และตัวล่าสุดคือจูฮาบัสสองพันเก้า นะครับจูฮาบัส สองพันเก้าร้อย ส่วนตัวที่พิเศษนะครับ ตัวพิเศษตัวแรกในเกมก็คือน้องเนี่ยครับ อ่า อะไรวะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ พาโดรุ พาโดรุ นะครับ พาโดรุ เดี๋ยว อ่า พาโดรุนี่หาไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง stat มันนะครับ น้องพาโดรุ นี่น้องพาโดรุนะครับ นี่ นี่พาโดรุ นะครับ น่ารักอยู่นะ น้องพาโดรุ อ่า ใครไม่มีสะสมก็ น่าไม่ต้องเสียใจนะ ปีใหม่น่าจะมาให้สุ่มอีกนะ น้องเขาน่ารักมาก อ่า แล้วก็ อ่า พาโดรุเสร็จแล้วก็ตัวต่อมาที่หาไม่ได้แล้วก็คืออิจิกากับลูฟี่นะครับ ลูฟี่ ลูฟี่ skill สวยมากนะครับ พี่ชอบลูฟี่มากนะครับ ส่วนอิจิกะก็อิจิโกะตามชื่อนั่นแหละครับ อิจิโกะน้องอิจิโกะ ซัมเมอร์ เออ แล้วก็มีตัวไหนอีกที่ special อ่า มันมีห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวไหนตัวหนึ่งวะ อ่า เอ้า ที่ผมยังนับอยู่เลย หนึ่ง อ๋อ ไดเลฟ ตาเดียว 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 ตาเดียวผมมีอยู่ในกระเป๋าจำไม่นี่ไงตาเดียว นี่ตาเดียวนะครับผม เป็นผู้สร้างเกมนะครับ แต่ตอนนี้ อ่า เขาได้ถอนตัวไปแล้วนะครับ ผู้สร้างเกมนี้นะครับ เอ เอฟ เอส นี่คือผู้สร้างนะครับ เออถอนตัวไปแล้ว คือนี่คือมิสเตอร์ไดเลฟนะครับ ตาเดียว อ่า นี่ถือดาบด้วย เอ่อ ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ยังหาได้อยู่นะครับ ก็คือ แอตตา นี่แอตตา ยังไม่ทำ shiny นะ ถ้าทำ shiny เห็นว่ามันเท่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวโคน อ่า เดี๋ยวไปโคนก่อนนะครับ แล้วค่อยทำ ไม่ก็ไปสุ่มเพิ่ม อยากเก็บร่างธรรมดาไว้ด้วย โอเค เรามาไล่เผื่อบางคนอยากเห็นแต่ละตัวนะครับ ก็เบจิต้านะครับ นี่ โอ้ย อ่า เบจิต้านะครับ นี่ ก็เท่อยู่นะ เบจิต้า นี่มีลายด้วย อ่ะ ต่อมานะครับ ก็ มาดาระ อ่า มาดาระ ยาวลากดินเลยนะครับผม นี่มีแสงด้วย ยิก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 สวยนะ สวยสวยตัวเนี้ยสวยนะครับ เสียงเดียวใช้ไม่ได้ ปั๊บกากมาก เอ้ย บาทหลวงก็มา นี่บาทหลวง บาทหลวงร่าง shiny เท่กว่านะครับ ผมมีบาทหลวงร่าง shiny แต่มันไม่ยอมให้เป็นร่าง shiny อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมีม้าตามตูดด้วยดูดิ เนี่ย เท่เท่เท่ มี stand ตามตูดด้วยนะครับ แต่ไม่รู้มันไม่ยอมมาเป็นร่าง shiny อ่ะ ร่าง shiny สวย โอเค ต่อมาก็จะเป็น อ่า มิวทู น้องเอเลี่ยนนะครับ ดูดิเอเลี่ยน ไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นร่าง shiny จะเป็นเอเลี่ยนใส่เกราะ โอ้ผมไม่ได้เอามาอยู่ในกล่องช่างมันนะครับ เอเลี่ยนใส่เกราะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า เลดแบ็ก เลดแบ็ก นะครับ เลดแบ็ก นี่ Red Black มีร่างแค่นี้ป่ะ ไม่มีไม่ได้เอามา โอเคนะครับ Red Black เท่อยู่นะ ตอนแรกๆเขาบอกแบ็กแมนนะครับ เราก็ไม่อยากจะเถียงมันก็เหมือนจริงอ่ะ แล้วตั้งชื่อเป็น Red Black เราก็นึกว่าแบ็กแมนจริงๆ เออหลบหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์เลยใส่ Red ไป อ๋อแต่จริงๆไม่ใช่เนี่ยเอ็นเวอร์ นะครับนี่ มีเพลิงรอบตัวเลย ไฟแสบตาว่ะ ยืนโซนนี้แล้วแสบตา อ่าอ่าเดี๋ยวตรงนี้นะ ตรงนี้เขียวๆหน่อย อ่า แง่เอ็นเวอร์เท่ ร่างนี้ใช้ประจำนะครับ เพราะว่ารีด ดี พี เอส ได้ดีมาก นี่รีด ดี พี เอส ได้ดีมาก ของต้องมีนะครับ ตัวนี้ของต้องมี ใครเล่นเกมนี้ต้องสุ่มนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ต่อมาก็ กิลกาเมส กิลกาเมสเท่ ก็ชอบเลย ตอนมาตอนแรกนี่ชอบมาก หาแบบ โอ้ ต้องเอาให้ได้ สุ่มทั้งหมดเท่าที่มีครับ มันเท่จริงๆนะกิลกาเมส เสียงเดียว มันใช้ไม่ได้อะมันไม่มี stack ใช้ได้อะ damage กับ drop แบบเย็นอย่างเงี้ยทำไมไม่เอา damage กับเย็นมา หรือว่าเอา drop ก็ได้นะ drop กับเย็นก็ฟาร์มได้นะ ฟาร์มตังได้แต่ส่วนใหญ่ฟาร์มตังเขาใส่ damage กันนะ เพราะว่าเย็นคูณสองก็จริง อ่า เย็นบวกสองก็จริงนะบวกตรงเนี้ยสอง เนี่ย ซึ่งดูดิถอดออก มันเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันเยอะอยู่แล้วอะเนื้อป้ามันเยอะอยู่แล้ว มันมันมันไม่ต้องใส่ล่างเพื่อเพื่อเอาสองสองหรอก มีเราเราบวกร้อยร้อยหนึ่งแล้วอะแล้วใส่เนี้ยเพื่อให้บวกสองอะไม่คุ้มนะครับ ไปใส่ damage ดีกว่า ไปใส่ drop ก็ได้ damage drop ก็ได้ ใส่ Endeavor ก็ได้นะครับ จะได้ตีมอนตายไวๆนะครับ แล้วไปได้ไกลๆ จะได้ฟาร์มตังได้ไวนะ สายฟาร์มตังสองคูณสองมันน้อยนะครับสำหรับผม ส่วนไคโดนะครับ ต่อไปก็ไคโด ผมใส่ย่างย่างไคโด ตัวเบอร์เฮิมเลย นี่ไคโด เออ เท่อยู่นะ เท่อยู่ มีผมมีไคโด อ่าร่างยักษ์ด้วย ไม่มีอะไรทำ ทำมาสองตัว นี่ นี่ตัวผม นี่ อยู่ อยู่ อยู่ใต้ ใต้แขนมัน นี่ นี่ตัวผมนะ นี่ตัวมัน โอ้โห ลองไป test กับบอสดิ ว่าโอ้ บอสเด็กไปเลย บอส บอสเด็กไปเลย ฟังบอสมิดอ่ะ เนี่ย <laughs> สองตัวยืนประจัน โอ้โห เล่นซะ ตัวละครผมเล็กไปเลยดูดิ เด็กไปเลย โอเค ไคโดต่อมาเป็นเกียวเม นะครับ เกียวเมเดี๋ยวผมเอาไคโดก่อน อีกอะ อืม เกียวเมนะครับผม นี้ โอเคอยู่นะ สวยอยู่ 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 เท่อยู่ เท่อยู่ ต่อไปก็เป็นน้อง น้องเมด อ้าว ลืม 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 spawn นี่ นาฬิกาน้อยของหนู ดูดิ ดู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  แล้วผมมีร่าง shiny ใช่ไหมวะ อ่า นี่ร่าง shiny นี่ ถ้าร่าง shiny จากชุด maid กลายเป็นชุดอะไรเนี่ย หัวหน้า maid นาฬิกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีด มีดก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนแค่ชุด อ๋อ ผ้าคาดหัวหายเหรอ ผ้าคาดหัวเล็กลงเหรอ ผ้าคาดหัวเล็กลงนะ ยังอยู่นะ ผ้าคาดหัวเห็นปะ เออ โอเค ต่อมาก็เป็น อ่า คุณเลนนะครับผม ก็ ตอนแรกผมก็นึกว่าผู้หญิงนะครับ แต่คนนี้เขาบอกเขาไม่มีเพศนะครับ เป็นชายก็ได้ เป็นหญิงก็ได้ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ก็โอเคอยู่นะ เออ ไอหัวโตครับ ไอหัวโต นี่หัวโต ดูหน้าหลังโก่งๆงอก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 เนี่ยหัวโต อ่า ต่อมานะครับ จูฮาบัตสุดเท่ ชอบมาก เท่จริงๆอะดูดิ ใช้บ่อยมากตัวเนี้ย เออ ทั้งทางที่ลงดันอ่ะ ต้องใช้นี่นะ แต่พี่เวลาลงดันพี่ใช้ตัวนี้ นะครับ มันเท่ เล่นแล้วแบบมันมีความสุขอ่ะ เล่นเล่นเกมพี่ชอบความเท่ๆอ่ะ นะครับ เน้นเน้นออกงานไม่เน้นใช้งานนะครับ นี่ เท่ดี ว้าว อ่า นี่ก็คือตัวละครร่างอวตารทั้งหมดนะครับ ก็ เนี่ยตัวละครในเกม ก็หวังว่าน้องจะมีความสุขนะครับกับการดูคลิปนี้ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ อ่า ส่วนที่ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ สองตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ ได้เล็บออกไปแล้วนะครับ ออกพร้อมผู้สร้างเลยนะครับ ออกไปแล้วพาดู
ทูตสวรรค์จะมาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กันสักครั้งใน คนร่วม